เอ่อ ผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับ Half-Life เออมันยัง อย่างน้อยมันก็ยังไม่ตายใช่ไหม ผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับ Half-Life ยินดีต้อนรับสู่ VALVE ณ เบอร์วิล วอชิงตัน เมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน ขณะที่ผมยังเป็นนักศึกษาอยู่ ผมได้มาที่บริษัท VALVE เพื่อที่จะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้าง Half-Life ภาคแรก นั่นคือผมกับโทรศัพท์ฝาพับคู่ใจ และ Gabe Newell ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และตอนนี้มันผ่านไปมากกว่า สิบ ปีแล้ว ผมก็รู้สึกสงสัยเหมือนกับพวกคุณว่า VALVE ยังทำ Half-Life ภาคอื่นๆ อยู่หรือเปล่า เอาละ สิบสาม ปีหลังจากที่ Half-Life Episode สอง ผมกลับมาที่ VALVE อีกครั้ง เพื่อที่จะเล่าให้พวกคุณฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือเบื้องหลังของเรื่องราว เกี่ยวกับเหล่าคนที่มีไฟที่มาร่วมมือกันฝ่าฟันสิ่งกีดขวาง เพื่อที่จะสร้างในสิ่งที่พวกเราทุกคนกลัวว่ามันจะไม่มีวันโผล่มาให้เห็นอีก Half-Life ภาคต่อ
ฤดูร้อนนี้ มุ่งสู่บริษัท VALVE เพื่อที่จะเล่าเรื่องราว
ฉันจะอยู่กับเธอทุกย่างก้าว
เบื้องหลังของการกลับมาของ Half-Life ชั่วโมงท้ายที่สุดของ Half-Life Alyx เรื่องราวเบื้องหลังของเกม สามารถดูได้แล้วที่ Steam